สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนกับ
สวัสดีครับ พบกับการพยากรณ์อากาศประจำวันที่ 30 มกราคม 2565 ในช่วงบ่ายนะครับ เป็นการพยากรณ์อากาศในช่วงบ่ายของมื้อนี้ไปจนฮอดช่วงบ่ายของมื้ออื่นนะครับ ในช่วงที่ผ่านมานะครับ 24 ชั่วโมงก่อนหน้านี้ก็ถือว่าทางด้านของ อีสานตอนบนเองนะครับก็มีอากาศเย็นที่เกิดขึ้นได้ในตอนเช้านะครับ แล้วก็ใน ช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับก็ถือว่ามีหมอกบางที่เกิดขึ้น แบบประปรายนะครับผม เดี๋ยวเราไปเบิ่งลักษณะอากาศที่สิเกิดขึ้นในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้านะครับ จากแผนที่อากาศผิวพื้นของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ อันนี้ก็เป็นแผนที่ในช่วงเวลา 7 นาฬิกาของมื้อนี้นะครับก็พบว่ามีความกดอากาศสูง หรือว่ามวลอากาศเย็นนะครับที่ปกคลุมทางด้านของ ทะเลจีนใต้รวมไปฮอดทางด้านของประเทศเวียดนามตอนบนนะครับ ส่วนในประเทศไทยนี่ก็มีตัวหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับ สังเกตได้จากตัว L นะครับหรือว่าโลก็คือความกดอากาศต่ำนะครับที่ปกคลุมทางด้านของอีสานนะครับผม ส่วนตัวความกดอากาศสูงนะครับหรือว่ามวลอากาศเย็นที่ได้กล่าวไปก่อนหน้านี้นะครับก็ถือว่า มีความแรง ต่อเนื่องนะครับ แต่ว่า ปกคลุมทางด้านของประเทศเวียดนามตอนบนที่สังเกตได้จาก เส้นความกดปรับบริเวณทางด้านของเวียดนามตอนบนนะครับถือว่าเส้นใกล้กันเส้นทีเลยทีเดียวนะครับ ก็คาดการณ์ว่าตัวความกดอากาศสูงระลอกใหม่ตัวนี้นะครับ สิเคลื่อนลงมาปกคลุมทางด้านของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนในช่วงของมื้ออื่นนะครับในช่วงวันที่ 31 นี่เองนะครับ กาสิเฮ็ดให้ในช่วงของมื้ออื่นนะครับ อุณหภูมิอาจสิลดลงนะครับเป็นอุณหภูมิในตอนเช้านะครับ หลักการยังมีตัวแปรตัวหนึ่งนะครับเป็นตัวการที่เฮ็ดให้ทางด้านของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนเองนะครับกะ สิมีอุณหภูมิลดลงได้นั่นก็คือ ลมตะวันตกในระดับบนนะครับซึ่งกะพัดปกคลุมทางด้านของอีสานตอนบนในช่วงของมื้อนี้นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่ง เมฆที่ปกคลุมท้องฟ้ารวมไปฮอดทางด้านของ เรดาร์ตรวจอากาศนะครับ จากการตรวจสอบนะครับก็พบว่า ในช่วงบ่ายของมื้อนี้นะครับยังบ่มีกลุ่มฝนที่ปรากฏให้เห็นบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับรวมไปฮอดโตเมฆนี่ก็ ถือว่าพอสมควรนะครับแต่ว่าก็ยังบ่หลายปานใดนะครับ ส่วนการพยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้านะครับ ในช่วง 24 ชั่วโมงข้างหน้า อุณหภูมิสูงสุดนะครับในช่วงบ่ายจนฮอดช่วงแลงนี่ก็ถือว่าอุณหภูมิค่อนข้างสิสูงนะครับ เนื่องจากมีหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมทางด้านของอีสานอยู่นะครับ อุณหภูมิอยู่ในช่วง 32 จนฮอด 35 องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดนะครับในช่วงของมื้ออื่นเช้า ก็คาดว่านะครับ สิมีแนวโน้มลดลงนะครับก็อยู่ในเกณฑ์อากาศเย็นอยู่นะครับ 16 จนฮอด 21 องศาเซลเซียส แต่ว่าอาจสิลดลงไปอีกนะครับ โดยเฉพาะในตั้งแต่ในช่วงของมื้ออื่นเป็นต้นไปนะครับ ส่วนอุณหภูมิบริเวณยอดภูจังหวัดเลยนะครับก็ยังคือเก่านะครับ อยู่ในช่วงอากาศเกณฑ์อากาศหนาวก็คือ 9 จนฮอด 15 องศาเซลเซียสนะครับ การกระจายตัวของอุณหภูมิใน รายจังหวัดนะครับ ก็ถือว่า ต้องเน้นที่บริเวณจังหวัดเลยนะครับ รวมไปฮอดบึงกาฬนะครับ ที่สิมีอุณหภูมิต่ำกว่าบริเวณอื่นนะครับผม ส่วนการพยากรณ์อากาศรายสัปดาห์กะสิ เน้นที่ว่า มีอากาศเย็นหนาวเย็นลงไปอีกนะครับ ในตอนเช้านะครับ เฉพาะในตอนเช้านะครับ ส่วนในช่วงบ่ายๆสิมีแดดจัดอยู่ แต่ว่า อีกอย่างหนึ่งก็คือสิมีฝนฟ้าคะนองที่เกิดขึ้นได้นะครับ แต่ว่าการกระจายตัวของฝนฟ้าคะนองนั้นก็ ถือว่าบ่หลายนะครับบ่เกินร้อยละ 20 ของพื้นที่นะครับกะสิเน้นทางด้านของจังหวัด บึงกาฬสกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์นะครับ ชัยภูมิที่อาจจะมีลักษณะฝนหรือฝนฟ้าคะนองที่เกิดขึ้นได้นะครับ ในช่วงของมื้ออื่น 31 มกราคมจนฮอดวันที่ 2 กุมภาพันธ์นะครับผม นี่ก็คือโดยรวมของการพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ กะสิเน้นย้ำนะครับในช่วงเวลา 24 ชั่วโมงข้างหน้านี่ก็คือ มีอากาศเย็นในตอนเช้านะครับ แล้วก็มีหมอกที่เกิดขึ้นได้นะครับ ส่วนในช่วงบ่ายๆนี่ก็ถือว่าก็ยังมีแดดจัดอยู่นะครับ แต่ว่าแนวโน้มของมื้ออื่นนะครับคันเทียบกับมื้อนี้ก็คือมื้ออื่น อุณหภูมิสิลดลงนะครับก็ขอให้ประชาชนบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนเองนะครับ รักษาสุขภาพเนื่องจากอากาศที่เปลี่ยนแปลงนะครับ เปลี่ยนแปลงไปนะครับแล้วก็ การสัญจรนะครับผ่านบริเวณที่มีหมอกนี่ก็ขอให้สัญจร ด้วยความระมัดระวังนะครับ เนื่องจากก็ อาจจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้นะครับ แล้วก็สามารถติดตามข่าวพยากรณ์อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนได้ ตลอดช่วงนะครับสำหรับในคลิปบ่ายของวันที่ 30 มกราคม 2565 นี้กับผมกะขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน